แพ้มอะไร เฮ้ชัด อ้าวตอน3แล้วเหรอกูล้างจานเสร็จกูจะตัดตอนนี้4ต่อเข้าใจไหมฟาดด้วยจานชิบ รอก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวเกมหน้ากูซื้ออย่างรวดเร็วเลยลิงแต่ช้ากว่าชาวบ้านเขาก็ควายเป็นไงสวมหน้ามึงอะ รอก่อนแป๊บเดียวเอง เปียโนมีอะไร ตรวจสอบ อ้าว คุณเล่นไม่เป็นโอเคถูกแล้วก็ เฮ้ยถูกว่ะ อ้าวเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมากทำได้ไงวะ นี่ไงแมลงวันอ๋อนี่ไงแมลงวันคล้ายๆแมลงวันหัวเขียวกัดกินเนื้ออย่างตะการตะการอ๋อหากอุณหภูมิลดลงหรือต่ำกว่าจะเป็นการเผาพวกมันโอเคทำให้มันตายไง อ๋อนี่ไงห้องนี้ห้องนี้เออโอเค เปิดประตูอ่ะเปิดออกดู เฮ้ยนี่มันบอสนี่นี่ไงมันมาแล้ว
So you finally came to
ในที่สุดเราก็หากันเจอตกหลุมรักฉันทั้งนั้นนะ ไม่เอา ทำไงวะ อ๋อ มึงตกหลุมรักมึงเหรอ ตกหลุมรักกันไม่ไหว
You can't be serious!
เธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน
What are you doing?
อย่ามาทำนายอย่างนั้นคิดว่าฉันกลัวหรือไง
Put those arms down!
เอาแขนออกไป ออกก็เฮียแหละ มึงต้องตายฟังไปไหนวะ มาอีฟังออกมา ฟังมา เฮียมันไปดิ้นอยู่ตรงไหนวะ
Why are you doing this?
อ๋อแม่งมันอยู่ตรงเฮียเฮีย ไปไหนฟังบอกตรงตรงเธอน่ากลัว ฉันทุกทีแล้วมันกวนใจ Hello motherfucker Hey
So cold!
<laughs> ฟังอ๋อ อีฟังเหี้ยไอ้แม่ง มึงเล่นกูเหรอ
Don't you love me?
มึงเล่นกูเลยอีฟังฟัง
I
เหี้ยแล้วปืน หมด
don't want to die.
อ่ะฟังนี่ไงนี่ไง อ๋อฟังแตก แหละ
I'm sick of bugs.
ไม่ประหยัดกระสุนเฮียอะไรทั้งนั้นล่ะใช้แม่งให้หมด โอเคฟางแตกหมดแล้วเหลือแก้วเอานี่ไง สวย หน้ากากแห่งความลื่นเริงโอเค ได้หน้ากากแห่งความลื่นเริงมาแล้วถ้างั้นเราเหลืออีก2หน้ากากนะครับเราก็จะไข puzzle ได้แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องไป สักห้องหนึ่ง ห้องเฮียอะไรวะเนี่ยอุ้ยหู เชเบิ้มมากขอสำรวจก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไงเราก็มาแล้ว
Cassandra!
เฮ้ย
Come here now.
คาสซานด้ามาเดี๋ยวนี้
Enough games. I want that
เอาหัวชายคนนั้นมาให้ฉันได้แล้วแน่นอนค่ะคุณแม่
Of course, Mother.
เฮีย มันตามล่ากูแล้วมันตามล่ากูแล้ว ให้ระฆังทั้งห้าในห้อง นี้กลางวันระฆังทั้งห้าในห้องนี้กลางวัน นี่คือคำใบ้ เริ่มสั่นกลัวนะเฮียยิงระฆังเหรอ อ๋อนี่ไงระฆัง อ๋อนี่หนึ่ง สองโอ้โหแมงโคตรไกลเลย สาม อ๋อนี่ ระฆังอีกอันอยู่ไหนวะ สวยห้าแล้วไงต่อ กุลุงกุลิงกุลุงกุลิง โอเค ไอ้เหี้ยกูเจอแน่เลย โอเคขึ้นไปข้างบนแก้วอย่าเพิ่งทำอะไรกันเลยกูไม่มีลูกปืนแล้ว กูไม่มีลูกปืนแล้วอู้ sniper rifle เชนแค่ rifle M2 เอาวะ ฉกเชงชงชิงมันจะต้องมีอะไรกูส่องอย่างแน่นอนเลย ไม่ยิงดีกว่าไม่ยิงดีกว่า <laughs> ขอโทษ กูหนีแล้วไปดีกว่าไอ้ท่านไปสนใจมันเลยตัวเหี้ยตัวปัญญาอ่อน ว้าวไอ้เหี้ยพอมึงตายแล้วเต็มเลย อ๋อโอเคต้องมาเก็บอันนี้ก่อนแล้วค่อยลง โอเค หน้ากากความเดือดดาลก็เลยแก้วลงลิฟต์ไปเจอเดยุกเลยอ๋อลงลิฟต์ไปเจอเดยุกเลยใช่ป่ะ โอเคขายของจัดไป สวยไปลง ไอ้เหี้ย ลงก่อนนะ
Stupid man thing!
เฮ้ยจะได้ยุคพ่อมึงไอ้เหี้ยเป็นไรแล้วกู เฮ้ยดีไงวะเนี่ย เฮ้ยกูตายกูแตก อ้า เหี้ยตายเย็ดแม่ง
Help myself.
เฮ้ยได้ยุคข่วยแล้วเว้ย ไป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 เร็ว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  อ่ะกูเดินมานี่แล้ว
Play with me some more.
เหี้ยแม่งเฮ้ยมาเล่นกับฉันอีกแล้วเหรอเหี้ยแม่งกูไม่อยากมาเล่นกับมึง เจอกันดีไหมกรู โอ้ยฉันปลดล็อกมาแล้วกัดคอกูแล้วไงหนึ่งซิงเกิลล่ะ
Mother said stale, but I think you're delicious.
Motherfucker โอเคเจอแล้ว โดนกัดคอไปหนึ่งที สู้ไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวนะห้องนี้ห้องสมบัติหรือเปล่าวะโอเคลูกปืนสวย เอาแหละ เอาแหละทีนี้นะมึง
I was worried my sister had gotten
เฮ้ย มึงมาไวทุกวะ เวน โอ้ กัดคอกู โอ้มันกัดคอกูมันกัดคอกูกัดคอ
Mother said stale, but I think you're delicious.
เฮ้ยเฮีย กดค้าง เฮ้ยโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย เวน อ๋อ มึงจะกัดคอกูไหลบักปอบรู้สึกยังไงไม่รู้สึกไงกูเจ็บ กูเจ็บ โอ้แม่งกระตุกคอมกูกระตุก
Ready?
โอ้เฮ้ยไม่ทำไงวะ อากาศเย็นไหลเรื่องมาอาจจะแรงได้แม่งโดนอีกแล้วคืออะไรวะระเบิดปลาระเบิด ปลา ติดตั้ง
<laughs> Yes! Yes!
ตายไปพร้อมกูแหละโอ้
You've ruined the hunt! Curse you!
ตายซะ ตายซะ มึงต้องตาย
No!
ตายไป
You will not get away! You're my prey, Ma!
เกือบไอ้เหี้ย กู
Crazy witch.
แม่มดป่าเอ้ยเฟฟางแก้วบายบาย โอ้เกือบ โอ้ ผิดก็ต้องที่เพ้อใจ ไปรักเธอ เรียบร้อยเฟฟางแก้วแตก กะโหลกสัตว์
Okay, I should be able to get out.
โอเคอันนี้น่าจะช่วยเราออกไปได้ ไม่คุยไม่อยากฆ่าเจเลยอ่ะเจต้องตายแล้วเหรอ ไม่จริงนะเจต้องตาย กูเนี่ยต้องตายก่อนแล้วมั้งไอ้เหี้ยเฮ้ย แม่ง กูนี่แหละต้องตายก่อน กูเนี่ยจะต้องตายก่อนเจแน่ๆเลยกูโดนทีเดียวกูกลับบ้านเนี่ย
The entire blood
เหี้ยแล้ว ปะไรแล้ว
dress is done in
เพราะคนอย่างแกเนี่ยนะ
you.
เฮ้ยกูขอโทษเลยเจ๊ แกไม่มาแกไม่มากูไปก่อน
The entire
โอ้หลังกู
is done in by the likes of you.
เออ จบเพราะคนอย่างกูนี่แหละเฮีย ได้เวลาตายของเจแล้วนะ เจมาเจอกันหน่อยสิ เราพร้อมที่จะลุยกับเจกันมานานแล้วนะทหารเยอะ <laughs> มาเจ มากันเลย นี่คือหลุมศพของเจสใช่ไหมหลุมศพใครวะ ดาบนี่ว่ามาเอาดาบใช่ปะ สวยหยิบมา ขอแหละ <laughs> เอาลงไปเฮ้ย แกทำลายทุกอย่าง อ้าวเหี้ยแล้วทำไงดีวะแทงมัน เจ๊ใหญ่ใหญ่มาก โอ้นมเป็นลูกเลย ตายกูตายแล้วอ๋อสู้มันสู้สู้กีตามสู้เจ๊ตายแล้วซ้ำซ้ำซ้ำโอ้โหเหี้ยมีปีกอุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยคือลือมากเลย เชี่ยบินไปแล้ว เฮ้ย มันบินเหรออ้าวกูต้องใช้สไนด์หรือเปล่า โอ้โห โอ้ โห โอ้โหมึงจะกลืนกูทั้งตัว คือลือดาวเหี้ยเฮ้ยมังกร สัตว์กลายเป็นมังกรมาตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้ มันเอากูไปไหนแล้วเนี่ยเหี้ย โอ้โหแม่ง ว้า ตายกูตายแล้วเป็นคนปกติตายแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห มาเลย เอาจับแกได้แล้ว แพ้มอะไร เฮ้ยชัด พามเยอะนะมึงเนี่ย พามเยอะนะ พามเยอะเหรอ มึงพามเยอะเหรอมึงพามเยอะเหรอ โอ้โห เจ๊หมดเลยเจ๊หมด มึงกัดพลาดเหรอมึงกัดพลาดเหรอกัดพลาดเหรอเชี่ยแมลงแมงกุจีมาอีกแล้วไอ้เวน แมงจีมา โอ้โห เชี่ยแมงกุจี โอ้เหี้ยแมลงเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยเอาเลือดแกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้อะไรมึงอะไรมึงเอาเลือดอะไรเลือดหน้ามึงอ่ะ เลือดหน้ามึงอ่ะ ฮะ เลือดหน้ามึงอ่ะ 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 ฮะ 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 ทำไมยังบินอีกมึงดื้อมึงดื้อ มึงดื้อไงมึงดื้อไงมึงดื้อไง เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะ อ้าวอะไรวะตายแล้วเหรอ อีพาน ฉันจะกินเนื้อแกฉันจะกินเนื้อแก อะไรกินเนื้ออะไรกูกินเนื้ออะไรกูกินเนื้อกูเหรอ กินเนื้อกูเหรอ เน้นๆเลย เน้นๆเลย เน้นๆเลยเว้ยเนื้อกูเลยกินเนื้อกูเลยเฮีย เนื้อกูเหรอ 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 ไหนวะไหน ไหน เฮียไปไหนหรอวะ เฮียบินนี่บินนี่ บินมาบินมา เฮ้ยโอ้ตายกูตายเอาได้ไหมโดน นี่ไง นี่โอ้ นี่ไง นี่ไงเฮีย นี่ไง นี่ไง นี่ไงสัตว์ ตายมึงอะตายซะ ตายซะ โอ้กูตายไอ้เหี้ยมันทับกู ลุกขึ้นมา เจ้าวินเทอร์สารเลว <laughs> เจ๊ สายไปเก็บให้มันได้เห็นรถอีกแล้ว ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุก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 ยิงมันอีกยิงมันอีกยิงมันอีกยิงมัน ยิงมันยิงนมมันยิงหีมัน สาบแช่งกูอ้าวตาย ตาย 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 เย้
You're the one who's cursed.
อีทานแม่แก่คือคนต้องสาป ตายซะ super easy เลยเหรอวะทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยนึกว่าจะเก่งกว่านี้ อ๋อนี่อะไรเนี่ย
Oh.
ฮะ โอ้ออกจากปราสาทเห รอ
Looks like I'm getting out of this place.
ดูเหมือนว่าเราจะได้ออกที่นี่แล้วนะ <laughs> กล่องโหลทดลอง ก็แค่นี้เอง ก็ไม่เห็นยากเลยนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย